ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามที่เคารพวันนี้ผมมีพระ มาแบ่งปัน หลายองค์ด้วยกันครับ องค์ที่หนึ่งครับ หลวงพ่อคูณครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถวัดสนามชัย อำเภอสรรบุรี ชัยนาทครับ ยี่สิบเอ็ดกพสามสิบเก้าครับปีลึกครับ หลวงพ่อคูณ ไป ปลุกเสกครับ สมเด็จ เนื้อว่านสวยๆครับ ผงว่านพุทธคุณครับ แกะให้ชมครับ ด้านหลังครับ เป็นรูปหลวงพ่อคูณครับ วัดสนามชัยจังหวัดชัยนาทครับ สร้างพระอุโบสถ สวยๆครับเนื้อว่านออกสวยๆแล้วครับ องค์ต่อมาครับ เสาห้าหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธครับวัดบ้านไร่ครับด่านขุนทดนครราชสีมาครับ รูปหล่อร้อยองค์ครับ นั่งยองๆครับ สมัยท่าน หลวงพ่อดูดบุหรี่ครับ แกชมครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์ครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ ใต้ฐานครับ ด้านหลังครับ ใต้ฐานหลวงพ่อจะมีชื่อหลวงพ่อครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับ <coughs> องค์ต่อมาครับ หลวงพ่อแปลกครับ พระอุตตมคุณาพุทธาคมครับ วัดสะบัวครับหลวงพ่อแปลกวัดสะบัว บึงน้ำรักครับธัญบุรีครับปทุมธานีครับ รูปหล่อลอยองค์ครับ พระอุตตมคุณาพุทธาคมครับ หลวงพ่อแปลกวัดสาบัวบึงน้ำรัก ธัญบุรีครับ ปทุมธานีครับ ของจังหวัดปทุมธานีครับ หลวงพ่อก็เป็นที่ รู้จัก แพร่หลาย องค์ต่อมาครับ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทองครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับ ปีหกสี่ครับ เป็นเหรียญเสมาครับ อนุญาตครับ เหรียญเสมาลงยาแดงหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณครับ ลงยาแดงสวยๆครับ หน้ากากทองครับ เลื่อน ยศเลื่อนศักดิ์ครับ เลื่อนยศเลื่อนขั้นครับ เหรียญคุยพื้นลงยาแดงครับ สวยๆครับ เซียนพระ ดังๆไปสร้างครับ มียันมีโค้ดมีหมายเลขครับ นี่ ซีมเดิมๆครับ กล่อง กล่องเดิมๆครับ เห็นสวยๆครับ ต่อมาครับ รุ่นนี้รุ่นเป็นรุ่นไตรมาสหกปีหกสี่ของหลวงพ่อทองเหมือนกันครับ แกะชมครับ เป็นเสมาเหมือนกันครับ เสมาลงยาแดงครับหลวงพ่อทองครับ คุยพื้นครับ หน้ากากทองเหมือนกันครับ ก็หามาเก็บไว้ครับ ด้านหลังครับ นี่เป็นเนื้อสัตตะครับ ลงยาสองสีครับ สวยๆครับ ต่อมาครับ หลวงปู่แสนปสันโนครับ รุ่น รวยแสนล้านครับ วัดบ้านหนองจิกภูฝ้ายครับ ขุนหารอำเภอขุนหารศรีสะเกษครับ เป็นรุ่นเจ้าสัวเสาห้าเจ้าสัวครับ เนื้อผงว่านเจ้าสัวครับ สวยๆครับ หลวงปู่แสนครับ มีโค้ดมีหมายเลขครับ ชมด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นยันดวงครับ รุ่นสองห้าครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสองครับ ยันดวงหลวงพ่อครับ เนื้อผงพุทธคุณครับ เจ้าสัวเสาห้าครับ ต่อมาครับ นี่เป็น เนื้อผงเจ้า สัวของหลวงพ่อหมุนครับหลวงปู่หมุนครับ จิตตสีโลครับ ดวงเศรษฐีเหมือนกันครับรวยทันใจครับ หลวงปู่หมุนครับ ดวงผงเศรษฐีครับ ของหลวงพ่อจะเริ่มหายากแล้วครับ ผงดวงเศรษฐีครับ ชมด้านหลังครับ แก่ยากครับ กลัวบินครับ ผงด้านหลังครับ ดวงเศรษฐีรวยทันใจครับหลวงพ่อ หลวงปู่หมุนครับขออภัยครับหลวงปู่หมุนครับประสันโนครับ น้ำผงสวยๆครับ หาชมได้ยากแล้วครับ เก็บสะสมไว้ครับ ต่อมาครับ นี่ก็เจ้าสัวเหมือนกันครับรวยเจริญสุขครับ หลวงปู่คมครับ คม วะ คุทโน วัดเขาเจริญสุข ฉะเชิงเทราครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ ขออภัยครับห้าสิบเก้าครับ สร้างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ เป็นเจ้าสัวครับ มีอักขระ ต่อครับ คมครับ เหรียญเจ้าสัวเหมือนหลวงปู่บุญครับ ด้านหลังครับ ยัน พุทธซ้อนครับณซ่อนหัวครับ หลวงปู่คมครับวัดเขาเจริญสุขครับแปดริ้วครับ เหรียญสวยๆครับ กไหลทองครับ ต่อมาครับ เจ้าสัว มหาเศรษฐีเสาห้าครับหลวงปู่คำพันธ์ครับ วัดธาตุมหาชัยครับ ป่าปากครับนครพนมครับ เหรียญเจ้าสัวสวยๆครับ รุ่นศักดิ์สิทธิ์ครับ เนื้อสวยครับ ด้านหลังครับ เป็นรูปหลวงพ่อครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่คำพันธ์ครับวัดธาตุมหาชัยครับ จะเป็นเนื้อนิกเกิลเนื้ออะไรเนี่ยนะครับไม่แน่ใจครับ เหรียญสวยๆครับ <coughs> ก็กราบขอบพระคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ